สวัสดีครับวันนี้พบกับ ลุงยิ้มจิ้มบอลรองนะครับประจำวันที่ 16 มีนาคม 2568 นะครับกับวิเคราะห์มาวันนี้วิเคราะห์บอลรองบอลรองนะครับ ประจำวันที่ 16 นะครับที่ประกาศไปนะ วันนี้นะครับก็ จัดพรีเมียร์ลีกคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับ เมื่อวานนี้ก็กินกันเต็มๆนะครับ ให้ลองไฟบวกไปนะครับจบไปที่2-2นะครับก็กินกันเต็มๆเลยนะ โอ้ยเป็นหวัด จบไป 2-2 กินกันเต็มๆไป วันนี้มีมา จัดมาอีกนะครับอาร์เซนอลเชลซี เชลซีต้องคืนฟอร์มเก่งให้ได้เร็วๆนี้นะครับ หลุดแพ้ไปบ่อยๆมากเลยนะครับ ดูราคาน้ำนะครับ ราคาน้ำก็ยังสวยๆอยู่นะครับ ดีเรทแรกเลยนะครับเรทแรกนะ ต่อครึ่งควบลูกเนี่ยจ่าย1 บาทถ้วนๆเลย เรทที่2ยังต่อที่ราคาครึ่งควบลูกอยู่ แต่จ่ายเพิ่มขึ้นอีก7 ตังค์นะครับ ก็จ่ายแต่นี้ลดลงมาอีก7 ตังค์ ราคาน้ำแบบนี้นะครับกำลังสวยเลยนะ สวยเลยนะครับ ส่วนราคาภู ราคาภูนะครับ เปิดมาที่1 บาท 75 ตังค์นะครับตอนนี้เพิ่มเป็น1 บาท 80 ตังค์แล้ว ราคา X ก็ลดลงตามนะครับแหม มีสิทธิ์ที่ลดลงอีกนะครับเนี่ย และ3 บาท 80ตอนนี้3 บาท 60แล้ว ส่วนราคา2ยังนิ่งอยู่นะที่เชลซีจะชนะเนี่ย4 บาท 50นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับราคาน้ำ ถ้าถามว่าไหนข้างไหนดูดีกว่าก็ต้องเป็นทางด้านเชลซีนะครับราคาน้ำแฮนดิแคปหน้าบอลนะครับ แต่ราคา1 คูณ 2ก็ยัง เป็นทางด้านเจ้าบ้านอาร์เซนอลที่ดูดีกว่านะครับ 10 เกมล่าสุดที่เจอกันนะครับ เป็นอาร์เซนอลที่ทำผลงานได้ดีกว่านะครับอาร์เซนอลชนะไปถึง 6 เกมเลยนะครับ เชลซีชนะแค่2 เกมเท่านั้นนะครับ ส่วนฟอร์มของอาร์เซนอลนะครับ ชนะ2เสมอ2แพ้1นะครับ เสมอแอสตันวิลล่า 2-2 ชนะดินาโมซาเกร็บ 3-0 ถล่มแมนซิตี้ 5-1 แพ้เวสต์แฮม 0-1 เสมอ ไฮเฟน 2-2 นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ส่วนเชลซี <coughs> นะครับ ก็แพ้ไปถึง 4 เกมนะครับ ชนะเกมเดียวเท่านั้นนะครับ ในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ แพ้ซิตี้ 3-1 แพ้ไบรตัน 2-1 แพ้ ไบรตันอีกทีหนึ่ง 3-0 ในลีกนะครับ แล้วก็แพ้แอสตันวิลล่าอีก 2-1 นะครับ ชนะโคเปนเฮเกน 2-1 ในเกมคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ส่วนตารางคะแนนตอนนี้เนี่ย ตาโห ไม่มีน่าจะตาม ลิเวอร์พูลไม่ทันกันแล้วนะครับ อาร์เซนอลมีอยู่ 55 แต้มเท่านั้นนะครับ เชลซีมี 49 คะแนน 49 แต้ม ตามหลังอยู่ 6 แต้มนะครับ สู้ได้นะวันนี้เชลซีสู้ได้นะครับไม่ต้องห่วง จัดหนักจัดเต็มกันได้นะครับเชลซี ขอสรุปเลยดีกว่านะครับ วันนี้นะครับ สองทุ่มครึ่งจบเร็วด้วยนะครับ ขอลอง เชลซีนะครับที่ราคา ครึ่งลูกครึ่งลูกนะครับผม ลองราคาที่ครึ่งลูก ชอบก็จัดขัดก็สวนนะครับเหมือนเดิมทุกครั้งที่บอกไปนะครับ เห็นตรงกันค่อยจัดเห็นขัดก็สวนได้เลยนะครับ ตรงนี้ส่วนนี้นะครับ ลุง ยิ้มจิ้มบอลรองขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ